ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ 11 ต่อจากอนิเมะเมื่อสวรรค์และโลกสั่นสะเทือนเลือนลั่นท้องฟ้าที่เคยกระจ่างใสก็เปลี่ยนเป็นมืดมิดกระทั่งคลื่นหลิงในฟ้าดินยังสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวเริ่มหนีออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ ภายในเทือกเขานั้นพลังงานหลิงปริมาณอเนกอนันต์สั่นไหวส่งเสียงคร่ำครวญเมฆเทพอัศนีนินน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งสำหรับสัตว์อสูร พวกมันมุ่งหวังรอคอยกระบวนการที่ทำให้เกิดวิวัฒนาการไปอีกขั้นหลังจากบ่มเพาะพลังยุทธมายาวนานแต่ก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเช่นกัน มู่เฉินยืนอยู่บนยอดเขามองท้องฟ้าด้วยสายตาเคร่งขรึมเมฆสายฟ้านั้นรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องก่อตัวเป็นแสงสีดำวูบวาบอยู่ภายในพลังงานสายฟ้ารุนแรงจนไม่สามารถอธิบายได้ แม้แต่สายฟ้าในเขตฟ้าฟาดชั้น8ยังไม่น่ากลัวเท่านี้เลยนี่เป็นพลังทำลายล้างที่มาจากสวรรค์และโลกอย่างแท้จริง และภายใต้เมฆสายฟ้าที่น่ากลัวนั้นวิหกโรกันก็กระพือปีกขณะร่างใหญ่โตลุกโชติช่วงด้วยเปลวเพลิงภายใต้ความร้อนของเพลิงสีดำทำให้แม้แต่อุณหภูมิรอบด้านยังพุ่งสูงขึ้น ทุกครั้งที่วิหกโรกันกระพือปีกจะทำให้ลมมากมายปกคลุมทั่วสวรรค์และโลก วิหกโรกันนั้นปลดปล่อยเสียงกังวานไปทั่ว ม่านตานั้นเต็มไปด้วยเปลวเพลิงจ้องมองเมฆสายฟ้านั้นที่กำลังก่อตัวขึ้นมีอาการไม่ยอมแพ้ตัวมันพ่ายแพ้มาแล้ว2 ครั้งหากไม่มีสายเลือดวิหกอมตะอยู่ในร่างกายคงสลายกลายเป็นเถ้าถ่านไปนานแล้วทว่าแม้จะล้มเหลว2 ครั้ง2 คราแต่ไม่ขอยอมแพ้ มันคือวิหกโรกันที่น่าภาคภูมิใจที่มีสายเลือดของวิหกอมตะ มันจะต้องกลายเป็นเทพอสูรทรงพลังสุดในสวรรค์และโลก ดังนั้นจะต้องวิวัฒนาการให้สำเร็จ วิหกโรกันไปเสียงออกมากับคือปีกท้าทายสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะไม่แพ้ กระบวนการที่ก่อตัวอย่างต่อเนื่องเหมือนจะรับรู้สัญญาณท้าทายของวิหกโรกันทันใดนั้นเมฆสายฟ้าสีดำก็มาพร้อมกับคลื่นพลังน่ากลัว การรวมพลังของสายฟ้าที่น่ากลัวเพิ่มมากขึ้นในเมฆสายฟ้านั้น เมฆสายฟ้าฉีกออกจากกันทั้งโลกตกสู่ความเงียบสายฟ้าสีดำขนาดยักษ์นั้นพาลงมาพร้อมกับพลังทำลายล้างพุ่งตรงไปหาวิหกโรกันวิหกโรกันเปล่งเสียงกระพือปีกขณะเปลวเพลิงสีดำพวยพุ่งปกคลุมทั่วท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นพายุสีดำปะทะกับสายฟ้าสีดำเสียงดังกล่าวดังกึกก้องมาสายฟ้าและเพลิงสีดำปะทะกันและกวาดออกไปยอดเขาโดยรอบถูกทำลายจนเหี้ยนเตะมู่เฉินปรากฏตัวบนพื้นดินสายตาจ้องมองการปะทะด้วยแววตาตกใจก่อนหน้านั้นที่มณฑลเปหลิงเขาได้เห็นการปะทะกันระหว่างวิหกโรกันกับเมฆเทพอัศนีนินตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นวิหกโรกันหรือกระบวนการศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่ต่างมีพลังเพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับแต่ก่อน เมฆเทพอัศนีนินดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นตามพลังของสิ่งมีชีวิตที่เข้าสู่ภัยพิบัตินี้ ไม่แปลกเลยที่เป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับสัตว์อสูรที่ต้องผ่านในเส้นทางของการฝึกฝน ภายใต้เมฆเทพอัศนีนินใครจะรู้ว่ามีสัตว์อสูรทรงพลังถูกทำลายไปแล้วเท่าไหร่ในการปะทะครั้งแรกวิหกโรกันไม่ได้ตกอยู่ในสภาพเสียเปรียบแต่มู่เฉินรู้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น เมื่อความคิดนั้นปรากฏเมฆเทพอัศนีนินก็ก่อตัวขึ้นจนเสร็จสมบูรณ์ที่เส้นขอบฟ้าพลังอำนาจแห่งสวรรค์ที่น่ากลัวเริ่มแผ่กระจายแสดงความโหดร้ายออกมาเมื่อฟ้าดินมืดดำกระบวนการก็เริ่มก่อตัวขนาดสายฟ้าขนาดใหญ่นั้นผ่าลงมาสายฟ้าทุกสายพุ่งไปหาวิหกโรกันด้วยความแม่นยำในตาของวิหกโรกันวาวโรดด้วยความแข็งก้าวไม่ยอมแพ้ขณะจ้องมองสายฟ้าที่กระหน่ำลงมาไม่หยุดยั้งปีกเริ่มกับคือพลังงานในร่างถูกระดมออกมาใช้อย่างสมบูรณ์ เพลิงสีดำที่เหมือนทะเลเพลิงนั้นลุกลามกลายเป็นพายุทอร์นาโด ฉีกเส้นขอบฟ้าออกเป็นริ้ว เล็งเป้าไปที่สายฟ้าเพื่อสกัดพวกมันเอาไว้ พลังสองสายที่น่ากลัวปะทะกันเปรี้ยงปังคลื่นพลังสูงราว10,000 จั้งยกตัวขึ้นแม้แต่มิติยังบิดเบี้ยวภายใต้การปะทะนั้นการรั่วไหลของพลังงานเพียงเศษเสี้ยวพอทำให้เทือกเขาราบเป็นหน้ากอง มู่เฉินยืนอยู่บนพื้นและจ้องมองการปะทะที่บ้าคลั่งนั้น หมัดทั้งสองกำแน่นพร้อมกับร่างกายเริ่มแข็งเก่ง เขารู้ได้ว่าการป้องกันของวิหกโรกันเริ่มอ่อนกำลังลงเมื่อสายฟ้าสีดำโหมกระหน่ำลงมาม่านตาของมู่เฉินนั้นหดลง เมื่อเห็นสายฟ้าขนาดใหญ่พุ่งลงมาจากท้องฟ้า ทะลุผ่านพายุทอร์นาโดซัดลงบนร่างของวิหกโรกัน เสียงบางอย่างดังขึ้น ร่างใหญ่โตของวิหกโรกันก็ดิ่งลงสู่พระสุธา กลุ่มควันพวยพุ่งตรงจุดที่ถูกสายฟ้าฟาดแม้จะมีเพลิงสีดำช่วยเหลือก็ยังไม่เพียงพอจะรักษาการบาดเจ็บได้วิหกโรกันเนี่ยค้างยังเจ็บปวดพร้อมกับดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนวิหกโรกันจะได้เกี้ยวกาดเมฆเทพอัศนีนินก็เข้าสู่สภาวะบ้าคลั่ง เมฆสายฟ้าเริ่มหดตัวสายฟ้าสีดำโหมก็นำลงมา ขณะเดียวกันกระทั่งชั้นฟ้าและชั้นดินยังสั่นสะเทือนไปกับการอาละวาดของปรากฏการณ์นี้ ปีกของวิหกโรกัน เริ่มหุบเข้าด้วยการเป็นการป้องกันร่างกายเพลิงสีดำพวยพุ่งก่อร่างเป็นชั้นแก้วผลึกสีดำหลายชั้น บนชั้นแก้วผลึกเหล่านี้ มีเพลิงสีดำพวยพุ่งอยู่อย่างหนาแน่นสายฟ้าทะลุผ่านฟ้าดินกระแทกชั้นแก้วผลึกสีดำที่ปกคลุมร่างวิหกโรกันทุกครั้งที่สายฟ้าฟาดลงมาจะทำลายชั้นแก้วผลึกไปร่างของวิหกโรกันสั่นทึมชัดว่าได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสสายฟ้าอาละวาดอย่างหนักหลายนาทีเมื่อชั้นแก้วผลึกที่ปกคลุมร่างของวิหกโรกันแตกสลายไป ร่างเพียวบางใหญ่โตก็ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ถึงขั้นที่มีเลือดสดไหลออกมาจากปีกเลยทีเดียว มู่เฉินมองสภาพหน้าอนาถของวิหกโรกันแล้วกำมือแน่น เมฆเทพอัศนีนินช่างแข็งแกร่งจนถึงจุดที่สายฟ้าทุกสายสามารถทำลายจอมยุทธขุมพลังยงเทียนให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ทว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ก็เป็นไปได้มากที่วิหกโรกันจะไม่สามารถทนได้ภายใต้สายตาเป็นกังวลมู่เฉินวิหกโรกันที่บนท้องฟ้ากลับไม่ได้ใส่ใจอาการบาดเจ็บปางตายของตนเองมันเงยหน้าขึ้นและเปล่งเสียงร้องอย่างยิ่งผยอง แม้ว่าต้องตายวันนี้มันจะไม่ยอมแพ้ต่อเมฆเทพอัศนีนินสายฟ้าช่างไร้ปานีเนื่องจากสายฟ้ายังคงจู่โจมอย่างต่อเนื่องโดยปราศจากความเมตตาใดๆทว่าขณะสายฟ้ากำลังโหมกระหน่ำลงมาบนร่างวิหกโรกันอีกครั้ง บางอย่างก็พุ่งออกไปเป็นลำแสงอยู่เหนือร่างวิหกโรกันเปลี่ยนเป็นปีกคู่ขนาดใหญ่กางออกมา ขนนกสีน้ำทะเลพร้อมกับเปล่งแสงไม่สิ้นสุดปีกที่กางออกมาเหมือนปกคลุมสวรรค์และโลกได้สายฟ้าฟาดลงมาบนขนปีกอย่างไร้ความปราณี ทำให้แสงที่ไร้อยู่ในนั้นกระจายไปทั่ว ทว่ามันก็ยังคงอยู่โดยที่ไม่บุบสลายนั่นคืออะไรกันมู่เฉินตกใจขนนกนี้ไม่ได้เป็นของวิหกโรกันแต่บรรจุด้วยพลังมหาศาลต้านทานการโจมตีจากสายฟ้าได้ เมื่อวิหกโรกันเห็นสถานการณ์ก็อึ้งแต่ก็รีบฟื้นฟูอาการบาดเจ็บแม้จะรู้ดีว่าขนนกน่ากลัวแต่ก็คงต้านทานสายฟ้าได้เพียงแค่ครู่เดียว วิหกโรกันต้องพึ่งพาพลังของตนเองในการผ่านกระบวนการศักดิ์สิทธิ์นี้ ทันใดนั้นเมฆเทพอัศนีนินก็เกี้ยวกาดเมื่อสัมผัสได้ว่าวัตถุชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของวิหกโรกันและมันก็ไม่ชอบสิ่งรบกวนจากภายนอกเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้เมฆเทพอัศนีนินก็เริ่มกวนตัวสายฟ้าขนาดยักษ์พุ่งเข้าใส่อย่างต่อเนื่องเผชิญหน้ากับพลังโจมตีเกี้ยวกาดของเมฆอัศนีนิน ขนนกก็เริ่มหม่นแสงลงไปในที่สุดสลายกลายเป็นฝุ่นเมื่อขนนกสลายไป วิหกโรกันก็เปล่งเสียงก้องไปทั่วฟ้าเลือดเดือดพล่านของมันหยดลงมาจากล่างทว่าดวงตากลับเจิดจรัสขณะเสียงร้องเปล่งออกมามู่เฉินเห็นว่าการบาดเจ็บบนร่างวิหกโรกันกำลังกระจายแสงสีม่วงดูเหมือนกับเป็นเปลวเพลิงสีม่วงอ่อน เมื่อเพลิงสีม่วงนั้นซ่อนอยู่ในเปลวเพลิงสีดำยากจะตรวจจับได้ทว่ามู่เฉินยังเห็นว่าเมื่อเพลิงสีม่วงปรากฏบาดแผลของร่างวิหกโรกันก็สมานตัวอย่างรวดเร็วจนแม้แต่พลังสายฟ้าที่หลงเหลืออยู่บนบาดแผลยังไม่สามารถทำอะไรได้ นั่นคือเพลิงอมตะ มู่เฉินมองเพลิงสีม่วงนั้น พร้อมกับดวงตาที่หดลง ด้วยความเข้าใจในปัจจุบันที่มีต่อวิหกโรกัน ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะรู้ว่าเพลิงอมตะจะเกิดขึ้นในร่างของวิหกอมตะโบราณสามารถขจัดอาการบาดเจ็บจากเมฆเทพอัศนีนินและฟื้นฟูร่างกายได้แต่เพลิงอมตะเป็นลักษณะเฉพาะของวิหกอมตะแม้วิหกโรกันจะมีสายเลือดวิหกอมตะในตัวแต่ก็น้อยเกินกว่าจะปลุกเพลิงอมตะขึ้นมาได้ ตอนนี้เพลิงอมตะกับปรากฏบนร่างของวิหกโรกันหมายความว่าสายเลือดวิหกอมตะที่อยู่ในร่างของสหายคนนี้เกินกว่าการเป็นวิหกโลกันธรรมดาแล้วสายตาของมู่เฉินเป็นประกายดูเหมือนวิหกโรกันจะไม่ใช่จอมยุทธธรรมดาในเผ่าแน่นอน เมื่อบาดแผลสมานตัวอย่างรวดเร็วไฟแห่งการต่อสู้ก็ลุกโชติช่วงในดวงตาโหมกระพือแรงกล้าขึ้น มันค่อยๆเงยหน้ามองเมฆสายฟ้าที่หดตัวและปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวกว่าเดิมออกมาวิหกโรกันรู้ว่าเมฆเทพอัศนีนินกำลังรวมพลังงานแข็งแกร่งที่สุดเตรียมพร้อมจะกวาดมันลงสู่ยมโลกแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับพลังที่สามารถปิดชีวิตได้แต่วิหกโรกันยังคงเชิดหน้าอย่างภาคภูมิปีกใหญ่นั้นกระพือในเปลวเพลิงสีดำปรากฏเปลวเพลิงสีม่วงเสียงร้องดังพุ่งไปยังเมฆเทพอัศนีนินเพื่อเป็นการท้าทายครั้งสุดท้ายและบนท้องฟ้านั้นเมฆสายฟ้าสีดำรวมตัวกันอย่างรวดเร็วไม่มีเสียงคำรามดังออกมาเลยแต่แรงกดดันที่เกิดขึ้นทำให้สวรรค์และโลกอยู่ในสภาพแช่แข็ง ทุกคนต่างสัมผัสได้ว่าพายุบ้าคลั่งที่กำลังมาถึงน่ากลัวเพียงใดหลังจากความเงียบ วิหกโรกันกระพือปีกพร้อมกับเพลิงสีดำพวยพุ่งลึกลงไปในเพลิงสีดำปรากฏเปลวเพลิงสีม่วงที่พันผวนอยู่แม้ว่าจะมีขนาดเล็กและตัวจับได้ยากแต่ก็ปล่อยพลังลึกลับออกมาไม่ยั้ง บนพื้นดินเบื้องล่างสายตามู่เฉินเปลี่ยนไปภายใต้แรงกดดันดังกล่าวเขาสามารถสัมผัสได้ว่าคลื่นหลิงในร่างกายหยุดหมุนเวียนเขารู้ดีว่าการโจมตีครั้งต่อไปจากเมฆเทพอัศนีนินจะต้องเป็นครั้งสุดท้ายและถ้าวิหกโรการทนได้ก็จะผ่านพ้นกระบวนการศักดิ์สิทธิ์และละทิ้งร่างสัตว์อสูรพัฒนาสู่การเป็นเทพอสูรการละทิ้งร่างดั้งเดิมกลายเป็นเทพอสูรทรงพลังเทียบได้กับจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนโดยแท้จริงซึ่งทำให้ความสำเร็จในอนาคตยิ่งใหญ่มากขึ้น ทว่าถ้าไม่สามารถทนได้ก็จะล้มเหลวแม้วิหกโรกันจะมีสายเลือดของวิหกอมตะอยู่ก็ไม่สามารถหลีกพ้นความตายได้ทุกครั้งความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็จะทำให้สลายหายไปได้ เมื่อวิหกโรกันถูกทำลายมู่เฉินที่สร้างพันธสัญญาโลหิตไว้ก็จะได้รับบาดเจ็บแสนสาหัสหรือไม่ก็ตายตกตามกันผลลัพธ์นี้น่าเศร้าอย่างใหญ่หลวงต่อมู่เฉินและวิหกโรกัน แต่ในเวลานี้มู่เฉินไม่สามารถช่วยอะไรได้ เมฆเทพอัศนีนินน่ากลัวเกินกว่าที่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนยังไม่กล้าท้าทาย ไม่ต้องพูดถึงเขาที่มีขุมพลังเกือบบรรลุระดับห่าวเทียนน้อยนิดเท่านั้นต่อให้เขาเทหมดหน้าตักก็ไม่สามารถสะกิดมันได้วิหกโรกันสู้เขามู่เฉินพูดขึ้นบรรยากาศอึดอัดปกคลุมสวรรค์และโลกเมฆสายฟ้าดำทะมึนปกคลุมฟ้าดินรัศมีหมื่นจังก็เริ่มหดตัวลงเหลือเพียงร้อยจังแต่สีกลับเข้มข้นขึ้นเมื่อมองไกลๆก็ดูราวกับหลุมดำที่หมุนคว้างเมฆสายฟ้าสีดำที่มีขนาดร้อยจังกวนตัว ตรงกลางเมฆนั้นสายฟ้ากำลังหมุนก็ยุบตัวลงทีละน้อย ที่ใจกลางหลุมสายฟ้าสีดำมากมายรวมตัวกันสายฟ้าเหล่านั้นดูราวกับมังกรดำที่น่ากลัวกำลังว่ายวนชวัดเฉวียน ใจกลางหลุมสายฟ้าสีดำก็ฟาดออกมาฉับพลันราวกับแสงศักดิ์สิทธิ์สีดำที่ทะลุผ่านขอบฟ้าอำนาจการทำลายล้างแผ่กระจายพื้นที่ที่แสงสีดำกวาดผ่านดูเหมือนกระทั่งพลังงานหลิงจะสลายหายไป ฟ้าดินตกอยู่ในความเงียบงันเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์คำรามขณะพุ่งลงมาราวกับเทพเจ้ากำลังพิโรธเพลิงสีดำนั้นปรากฏในดวงตาวิหกโรกันทันใดนั้นมันก็เปล่งเสียงเพลิงถูกบีบอัดเข้าด้วยกันและพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นขนนกสีดำขนาดราวพันจังบนขนนกมองเห็นอักขระโบราณสลักอยู่เพลิงสีดำลุกโชติช่วงดูประหลาดอย่างยิ่งเผชิญหน้ากับการโจมตีที่น่ากลัวของเมฆเทพอัศนีนินวิหกโรกันนั้นเค้นพลังทุกอนูปลดปล่อยกระบวนท่าที่น่ากลัวสุดที่มี เมื่อขนนกสีดำพุ่งออกมา ก็ทะลุผ่านมิติปะทะกับแสงศักดิ์สิทธิ์สีดำที่พุ่งลงมาจากสวรรค์อย่างจัง ทันทีที่พลังงานสองสายปะทะกัน แม้แต่แสงสว่างระหว่างฟ้าดินก็เหมือนจะถูกดูดเข้าไปมีเพียงแสงสีดำเท่านั้นที่แผ่ออกไปในท้องฟ้าปกคลุมพื้นที่ในรัศมีร้อยลี้ ภูเขาหลายลูกนั้นกลับถูกทำลายเป็นเถ้าถ่านทีละลูกทีละลูกเมื่อมองจากด้านบนก็จะเห็นว่าทุกสรรพสิ่งในรัศมีร้อยลี้ถูกทำลายจนเหี้ยนเตีย เทือกเขาถูกกวาดทำลายล้างไปจนหมดพลังทำลายล้างแบบนี้ทำให้คนที่เฝ้าดูรู้สึกเยือกเย็น มู่เฉินไม่ได้มีความคิดชื่นชมเขามองไปที่ขอบฟ้าตรงนั้นแสงสีดำรวมตัวกันค่อยๆกดลงมาเมื่อแรงกดรอยต่อก็ปรากฏขึ้น อำนาจของเมฆเทพสายฟ้าอัศนีนิน ทรงพลังเกินไปแล้ว หัวใจมู่เฉินกระโดดขึ้นมาพร้อมกับม่านตาเปลี่ยนไปเมื่อรอยร้าวพุ่งผ่านบนขนนกสีดำในที่สุดก็ไม่สามารถทนไหวอีกต่อไปภายใต้แสงศักดิ์สิทธิ์สีดำและเสียงคมชัดแตกสลายทันทีขณะที่ขนนกสีดำแตกกระจายแสงสีดำไม่ได้ถูกสกัดกันส่งเสียงหวีดวิวภายใต้สายตาหวาดกลัวของมู่เฉิน ก็กระแทกร่างใหญ่โตของวิหกโรกันเสียงร้องหวีดวิวเนี่ยบาดแก้วหูร่างใหญ่โตของวิหกโรกันดิ่งลงสู่พระสุธากระแทกสู่เทือกเขา ราวกับแผ่นดินไหวคลื่นพลังพุ่งพ่านกระจายออกไป ทั่วรัศมีหมื่นจังตรงจุดที่วิหกโรกันล่วงหล่นสั่นสะเทือนเลือนลั่นรอยร้าวแผ่กระจายสู่พื้นดิน เทือกเขาอันกว้างใหญ่ถูกทำลายในพริบตา มู่เฉินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าหลบเลี่ยงผลกระทบที่น่ากลัวนั้น ปรากฏตัวตรงกลางหลุมควันก็พวยพุ่งขึ้นมาและหายไปทีละน้อยภาพด้านในฉายในดวงตาของมู่เฉิน ตรงกลางหลุมยักษ์นั้นร่างของวิหกโรกันนอนแผ่อยู่ในสภาพอนาถ ขนสีดำบนร่างนั้นไม่เกี่ยมไม่หลงเหลือเขาความสง่างามที่เคยมี บาดแผลฉกรรจ์นับไม่ถ้วนกระจายไปทั่วร่าง เลือดสดไหลรินพร้อมย้อมพื้นดินข้างล่างเป็นสีแดงฉาน เมื่อสายตามู่เฉินจับจ้องร่างวิหกโรกันที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดใบหน้าเขาก็เริ่มซีดมู่เฉินรีบร่อนกายลงไปเขากางฝ่ามือออกมาปลดปล่อยคลื่นหลิงใส่ร่างวิหกโรกันภายใต้การอัดฉีดคลื่นหลิงเข้าไปวิหกโรกันที่นอนจมกองเลือดก็กระตุก มันพยายามลืมตาขึ้นมาข้าผ่านกระบวนการสำเร็จแล้วหรือยัง เมื่อมู่เฉินเห็นว่าวิหกโรกันยังมีชีวิตเขารู้สึกโล่งใจเขาเงยหน้าขึ้นพร้อมสีหน้าเปลี่ยนไปบนท้องฟ้านั้นเมฆสีดำกำลังสลายตัวปรากฏประกายสีดำอยู่เล็กน้อย ยังมีพลังทำลายล้างหลงเหลืออยู่ในนั้น เมฆนั้นเริ่มสั่นสายฟ้าสีดำฟาดลงมาทว่าสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นเพียงพลังที่เหลืออยู่เมื่อเทียบกับก่อนหน้าก็ดูอ่อนกำลังกว่ามากทว่าณเวลานี้วิหกโรกันอยู่ในสภาพใกล้เหวแห่งความตายหากสายฟ้ายังซัดใส่ตอนนี้ล่ะก็มันจะต้องตายอย่างแน่นอนวิหกโรกันเหมือนจะรับรู้สถานการณ์นี้ดีก็พยายามดิ้นรนทว่ามันไม่มีพลังงานเหลืออยู่แล้วเลือดโชกเต็มร่างกายดวงตาเต็มไปด้วยแววสิ้นหวังความพยายามหลายปีสุดท้ายยังคงเปล่าประโยชน์อยู่ดี สู้มาหลายครั้งสุดท้ายล้มเหลวแบบนี้อีกแล้วมู่เฉินมองสายตาสิ้นหวังของวิหกโรกันก็อดกำมือแน่นไม่ได้ต่อมาเขากัดฟันทะยานออกไปปรากฏตัวบนท้องฟ้าต่อหน้าวิหกโรกันเขาว่าตาประทับคลื่นหลิงมหาศาลรวมตัวกันเปลี่ยนเป็นพยัคฆ์ขาวตัวใหญ่พยัคฆ์ขาวยืนอยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวกระโจนออกไปพร้อมกับพลังสังหารพุ่งไปหาสายฟ้าสีดำนั้น แม้ว่าจะมีพลังโจมตีทรงพลังแต่ทันทีที่สัมผัสกับสายฟ้าสีดำคลื่นพลังที่คงอยู่ชั่วขณะก่อนสายฟ้าสีดำจะฉีกร่างของพยัคฆ์ขาวออกเป็นสองส่วน ความเร็วของสายฟ้านั้นเร็วมากเมื่อทำลายพยัคฆ์ขาวได้ในพริบตาก็ปรากฏเหนือร่างมู่เฉินโดยไม่รีรอก็ฟาดใส่ร่างนั้นเต็มที่ สายฟ้าสีดำสัมผัสได้ถึงคลื่นที่คล้ายคลึงกับวิหกโรกันบนร่างมู่เฉินจึงไม่ได้เบี่ยงหลบมู่เฉินไป มู่เฉินถูกสายฟ้าฟาดเลือดกากออกมาเต็มปากร่างเขาปกคลุมด้วยสายฟ้าป่าเถื่อนจากนั้นล่วงลงมาไม่ไกลจากวิหกโรกันพื้นดินเบื้องล่างถล่มเมื่อวิหกโรกันเห็นสถานการณ์นี้ก็เปล่งเสียงร้องออกมาเนื้อตัวสั่นทึมพยายามเหยียดปีกทั้งสองข้างที่เต็มไปด้วยบาดแผลเข้าไปช่วยมู่เฉินที่ถูกปกคลุมไปด้วยสายฟ้าสีดำทว่าบาดแผลหนักหนาสาหัสเกินไปทันทีที่มันขยับตัวความเจ็บปวดก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เมื่อสายฟ้าเส้นสุดท้ายพาลงมา เมฆนั้น ก็กระจายไปจนหมดเมื่อจางหายไปร่างวิหกโรกันก็เปล่งแสงสว่างแสงนั้นดูน่าอัศจรรย์ขณะห่อคลุมร่างวิหกโรกันภายใต้แสงเจิดจรัสบาดแผลฉกรรจ์บนล่างได้รับการรักษาทีละน้อย ข้าผ่านพ้นภัยพิบัติแล้วหรือวิหกโรกันลำคึงกับตัวเองดวงตาเต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลายมันสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นนี่เป็นการวิวัฒนาการอย่างแท้จริงจากร่างกายสู่สายเลือดวิวัฒนาการนี้ทำให้รู้สึกเป็นสุขทว่าสายตาก็มองไปยังร่างที่ปกคลุมด้วยสายฟ้าอยู่ไม่ไกลนั้นพลังของมู่เฉินอ่อนแอเกินไปเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต้านรับสายฟ้าสีดำแม้จะเป็นเศษเสี้ยวพลังงานที่เหลืออยู่ของเมฆเทพอัศนีนินก็ตาม ทว่าขณะกำลังร้อนใจสายตาก็เห็นร่างที่อยู่ไม่ไกลได้กระดิกตัวสายฟ้าสีดำบนร่างของเขาเริ่มจางหายเขาค่อยๆดันตัวขึ้นมากากเลือดออกมาจากปากตัวเขาเอนไปด้านหลังเห็นชัดว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสบ้าเอ้ยข้าเกือบตายแล้ว ใบหน้าของมู่เฉินนั้นซีดขาวราวกับกระดาษขณะคุกเข่าลงบนพื้นและเช็ดเลือดที่ปากจากนั้นก้มมองฝ่ามือตัวเองและพูดว่าต้องขอบคุณวิชากายาเทพสายฟ้าจริงๆไม่งั้นข้าตายคาที่ไปแล้ว วิหกโรกัน ขณะนั้นเขาสัมผัสได้ถึงแสงเจิดจ้าข้างตัวเขาค่อยๆเงยหน้าก็เห็นร่างใหญ่โตของวิหกโรกันปกคลุมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ร่างนั้นเริ่มหดลงในที่สุดก็หดตัวลงมีรัศมีแสงมู่เฉินนั้นหยีตาแสงเจิดจ้าทำให้เขามองไม่เห็นภายใน แสงนั้นปรากฏอยู่เป็นเวลานานก่อนจะอ่อนจางลงเมื่อแสงหายไป ดวงตามู่เฉินก็ใหญ่เหมือนไข่ห่านภายในแสงภาพร่างเปลือยเปล่าขาวหยกปรากฏนางมีรูปลักษณ์สง่างามขาเรียวยาวหยกเบาบางเรือนร่างกลมกึกดูเย้ายวนเป็นอย่างยิ่งเหนือขาขาวนั้นเป็นเอวบางที่รัดกันลำคอขาวราวกับหิมะริมฝีปากสีกุหลาบของนางดวงตาสีม่วงทรงเสน่ห์ พร้อมกับความเกรี้ยวกราดที่ทำให้หัวใจชายสั่นไหว มู่เฉินถึงกับพูดว่าเป็นตัวเมียจริงๆด้วยโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ